ชาวราศีกรกฎนั้นในช่วงนี้ดวงเกมเป็นอย่างไรบ้าง ผมจะใช้ไพ่อี้จิงในการทำนายให้คุณฟังครับ วันนี้มาแล้วครับกับไพ่อี้จิงนะครับและชาวราศีกรกฎครับที่ติดตามชมกันนะครับในช่วงนี้ได้ไพ่ที่เป็นหมายเลข ห้าสิบเอ็ด ครับ Awaken นะครับซึ่งแปลว่าคุณจะต้องมีการปลุกตื่นนั่นเองนะครับในช่วงนี้เรียกว่าผ่านจากอุปสรรคต่างๆนานานะครับฟ้าร้องฟ้ารั่นนะครับสิ่งต่างๆที่ฟ้ามืดมัวมาในปีที่แล้วนะครับชาวราศีกรกฎนั้นจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอโชคลาภดีๆเข้ามาในช่วงนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นการปลุกตัวเองให้ตื่นคุณต้องปลุกตัวเองให้ได้นะครับแปลว่าคุณจะมีจังหวะจากการงานจากเรื่องของความรักนะครับมาเรื่องของการเงินต่างๆจะมากระตุ้นให้คุณนั้นตื่นขึ้นมาและเริ่มทำในสิ่งที่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับอันนี้นะครับในไพ่อี้จิงนี้นะครับก็คัมภีร์อี้จิงได้กล่าวไว้ว่านะครับอัศนีบาทฟาดฟันดันเปรี้ยงปร้างทำได้เพียงเฝ้าระวังเป็นช่วงที่อุปสรรคกำลังทยอยเข้ามาแต่ก็เห็นแสงสว่างข้างหน้าพยายามทำจิตใจให้มั่นคงเป็นภาวะที่มีความแข็งแรงมากเป็นเพียงฟ้าหลังฝนโชคดีใหม่ๆบางประการจะเดินทางมาแต่ไม่ควรเร่งรีบในการทำสิ่งต่างๆเพราะจะมีเหตุการณ์ที่น่าฉงนเกิดขึ้นมีคู่แข่งให้หาผู้ช่วยเหลือให้ได้เหมือนเห็นฟ้าผ่าแค่เพียงตกใจ แต่ใช้วิธีการตอบสนองอย่างสงบต่อความสูญเสียจะช่วยให้คุณเอาชนะแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเหมือนการเขย่าตัวเพื่อปลุกให้ตื่นให้ค้นหาจุดแข็งเพื่อเผชิญกับโลกด้วยความกล้าหาญชายหนุ่มได้ยินเสียงฟ้าร้องโดยไม่คาดคิดขั้นแรกคือความกลัวต่อมาคือการมองเห็นที่เฉียบคมระมัดระวังเหตุการณ์ต่างๆที่จะกระตุ้นทุกเส้นประสาทแต่ในไม่ช้าเมื่ออันตรายผ่านพ้นไปปฏิกิริยาจะช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ของคุณได้มากขึ้นนะครับโดยสรุปแล้วสำหรับชาวราศีกรกฎนั้นนะครับเรียกว่าคุณกำลังมีผลกระทบในแง่บวกๆเข้ามาหลังจากที่เจอสิ่งต่างๆที่เป็นลบๆผ่านมาตั้งนานแล้วช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่คุณต้องตื่นขึ้นมาและทำบางอย่างอย่าอยู่นิ่งนะครับและคุณจะประสบความสำเร็จครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน Tiktok นะครับแล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ